บอกว่าจะเพิ่งอันนี้ลงอีหลาอีหลาลองก่อนอาจจะลองตามอย่าลองตอนนี้อยากก่อน ใจหักของอายบอบช้ำแต่คำนั้นทำสลายมันลมดับจมสูญหายเจ้ากับอายเลยบ่ได้ห่วมกันหูอยู่
ฮู้อยู่ว่าน้องบ่ดี เป็นผู้ที่ทำลายความฝัน เฮ็ดให้ฟ้าดินลงทัน กีดกันความฮักสองเฮา
อายว่าคงเป็นบาปกรรม ที่มันนำมาจำมาจอง แม่นว่าได้พักจากน้อง แต่ใจอายก็ฮักคือเก่า
น้องบ่ลืมดอกอ้ายจ้า ที่ผ่านมาสัญญาฮักเขา ตำนานฮักอันแสนเศร้า สองเฮาได้แยกทางกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้อง ให้เจ้าไปของไอ้บนสวรรค์
ผาแดงเอ้ย ผาแดงอ้าย
ผาแดงเอ๋ยผาแดงอาย
ผาแดงอ้าย ฮักบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาฮักเจ้าสำฟ้าแต่ต้องมาจาบัน ไอ้ผาแดง
อ้ายอย่าได้โศกสัน
สิท่าพ้อกัน
สิท่าพ้อกัน
กับอายทุกชาติ
กับอ้ายทุกชาติไป ก็ได้แล้วก็ได้แล้ว
ชาตินี้ที่ฮักต้องช้ำ
อันนี้ยังไม่ทันฟังเลย
ย้อนไอ้คำนั้นทำสลายเมืองลมจมสูญหาย
บออันนี้อันก็ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
ไปซ้อมไหมเนี่ย
ไปอ่ะบ๊ายบาย
ซ้อมเพิ่งลงมาเลยจะรอ
เอาพ่อซ้อมบอกค่ะ
ซ้อมเสร็จแล้วแล้วรอขึ้นฉากต่อไป รอ
ไอ้ ผาแดงเออผาแดงอายฮักบ่สลายแม้ตายจากกัน ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลา
อะไร อะไร
อะไรคะ
หยุดอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวเพิ่ง2 ทุ่ม เดี๋ยวนี้ เอาพี่เอาเก้าอี้มานั่ง โอ้
เป็นหยัง
โอ้ย
เรากำลังเปิด
เล่าเขาแล้ว
อีกสักครู่เราจะปิดกลุ่มเปิดแล้วเราจะไปเปิดในกลุ่มปิด
ของแม่คุณพ่อ
ไปสู่
เต๋า
เอื้อเพลงได้สีลุง
เต๋า มาเอาของให้เกอร์หน่อย มาเอาของให้เกอร์หน่อย
พี่ยก เพลงอยากได้สีลุงอ่ะ
สีลูก
มันแลนหนีมันก็ให้
ไปซื้อมาอีกแม่ซื้อให้น้อง
โยกเป็นไร
เป็นคนสวย แล้วแต่งคือเด้อ เดี๋ยว
ยกยก ดอก ดอกอะไรอยู่บนหัวน่ะ
ดอกเขียวค่ะ
นึกว่าดอก
ของหนูดอกส้ม
อ่า
เดี๋ยวต้องเงินก่อนไป
บอกว่า
เขาจะก่อนไหนพ่อ
เต๋า มาเอาของให้เกอร์หน่อย ลงมาเอาของมาให้เกอร์หน่อย เร็ว
เอามาให้น้องแม่ ฮะเอามาให้น้องแม่ นี่จะไปแก้นั่นนะตีกองน้ำนะ
พี่ไหล
ตีกองน้ำร้อยลงคนเดียวเอา แกเอา
แกะแต่ว่าไปแกะเอามา
อะไรแกได้ค่ะ
มันติดที่สอง
เดี๋ยวเด็กมุกเอียง มุกแนวไหนก่อน
พ่อเอา
จะได้หัวถึง
เอา
ซ้อมอะไรลำเพลิน โอ้ยได้เนาะ
รถจะหน้ามายืนคอย
มาเขากลับมา มา กำลังสองกำลัง
รถจะหน้ามายืนคอย หัวของนางแต่เศร้า แม่นไปใส่น้อง แม่นไปใส่เด้อ กะบ่ฮู้
จะได้หัวถึง
รถจะหน้ามายืนคอยท่า ผัวของนางแต่เศร้า ตรู
เอาไปให้เกอร์หน่อย
แม่นไปใส่เด้อ
แม่นไปใส่เด้อ
แม่นไปใส่เด้อก็บ่ฮู้
ไปใส่เด้อ กะ
เพราะวันอายบ่ตาวมา
กินเลยไอ้ของนี่เนี่ยมาให้
หรือเขาจับ
หรือเขาจับไปค่ะ อยู่กลางป่า นอกเขาเขี
เพราะเขาเขียว
นอกเขาเขียว
เออเออเออ เออ เออ ลาไปอยู่ไสน้อชาย
แล้วไปอยู่ไสนอชาย
บ่ตาวมา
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 น้องอา
เจโฮมโทรศัพท์อยู่ไหน
ลาเลือไปลงเมืองป่า
และหรือไปหลงเมืองป่า
ลาเลือไปลงเมืองป่า
และหรือไปหลงเมืองป่า
ที่ดางาม
ที่ด่างาม
นอบ้านอื่น
นอบ้านอื่น
ละได้แต่ยืน
และได้แต่ยืน
นอลำจอง
นอลำจอง
พระวันอาย
เพราะวันอาย
ไปอยู่ใส
ไปอยู่ไส
โอ้ยเด้นอ
โอ้ยแน่นอน
โอ้ยนา
โอ้ยนา
โอ้ยนอ
โอ้ยนาโอ้ยนอ
เออสุดยอดสุดยอด เจ้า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 